ข้าวเช้าที่หน้าวัดมวกเหล็กนอกนะครับ ร้านของน้องจิ๋ม ซึ่งเขาอยู่ประจันตคามนะเกิดที่ประจันตคามปราจีนบุรี เสร็จแล้วก็ไปซื้อแตงโม กับคุณรองพะเยา ซึ่งก็ขายแตงโมนะเป็นประจำ นะครับ ที่หน้าป้ายชุมชนวัดมวกเหล็กนอกเนี่ยครับ แล้วผมก็ทานอยู่ข้างหน้า ข้างหลังครับของบะหมี่ ลูกสี่บะหมี่กวางตุ้ง นะครับ วันนี้น้ำพริกนะปลาทูไข่ต้มเหมาะสำหรับผู้สูงวัย นะครับ ของคุณจิ๋มนะคราวนี้ ก็อยากที่จะ รับประทานผลไม้ก่อนก็ไปซื้อแตงโมมา แล้วก็ขอยืมมีดมาด้วยนะครับแล้วก็ต้องรีบผ่านะครับ หลังจากนำแตงโมมาผ่าครึ่งนะครับเราก็ต้องใช้ช้อนตักนะครับแต่คราวนี้ช้อนที่ได้จากร้านนะครับที่เป็นกล่องโฟมนี่มันเป็นช้อนพลาสติกก็ไม่สามารถจากตักได้ ผมก็เลยต้องยืมมีด ยืมมีดคุณรองนะ โอ้มีดนี่คมมาก นู่นนะโอ้โห นะครับมาจัดการ กับแตงโมครึ่งซีกนี้เห็นไหม วิธีการนะเอาละ ต้องระวังนะ ถ้าไม่มีสตินี่มีดนะอาจจะ ไม่รู้แดงที่แตงโมหรือแดงที่ นิ้วแทนเลือดแทน นะ ในระหว่างที่ เราไลฟ์เราก็ต้องระวังด้วยนะสติสำคัญที่สุด การรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกขณะครับ จะเกินแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยได้แตงหนึ่งถุงเลยครับแล้ววันนี้ปลาทูนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ภาพอาจจะสั่นไหวนะครับ